เซลฟี่พี่น้อง <laughs> พามาเบิ่งครัวเรือสะพานเนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่เมืองส้นเนาะบ้านเชียงโฮมพี่น้อง สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็ Baolaos ได้มาอยู่ที่ครัวเชียงโฮมเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิมารีวิวครัวหรือว่าสะพานให้พี่น้องเบิ่งเนาะมื้อนี้ ใกล้ๆกับบ้าน Baolaos นี่แหละเมืองชนบุรีเนาะโคครัวยัง ครัวเซ สังซอยเนาะเซสังซอยหยังนี่แหละครัวเซสังซอยนี่มีป้ายอยู่พี่น้องนะ
สั่งซอย
ครัวเซสังซอย โอเคพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่ามันเป็นยังไงเนาะพี่น้องเพิ่นได้ก่อสร้าง วันที่สิบหก มิถุนายนเนาะพี่น้อง สองพันสิบหกเนาะพี่น้องสำเร็จเมื่อวันที่สิบห้า กันยาปีสองพันสิบหกเนาะพี่น้องโอเคพี่น้องไปเบิ่งไปชมเนาะกัน
พศ อืมพศ
นักเขียน เดี๋ยว Baolaos สิพายางเนาะ ยางเลาะให้ทั่วเลยพี่น้อง ครัวเซ สังซอยเซสังซอยนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่านยาก <laughs> ฟ้าก็สีครึมๆแน่พี่น้องเอ้ยช่วง อันนี้ก็คือเซเนาะพี่น้อง ก็ใหญ่อยู่ เขาเจ้าหาปูหาปลาเนาะ นั่นก็เป็นไดเนาะพี่น้อง ไดอันที่เขาเจ้าเอาใส่น้ำมาแสงนะ อันนี้ก็คือครัวเนาะครัวที่สปปลาวเนาะพี่น้อง เมืองชนบุรีบ้านเชียงโฮมนี่แหละใกล้ๆกับบ้านเชียงโฮมเนาะ ครัวหรือว่าสะพานนั่นแหละอยู่ไทยเขาเจ้าสิเอิ้นสะพานเนาะ อันนั้นก็เป็นด้านเซ่เนาะ ข้างล่างสิเป็นเซ่ ก็ประมาณนี้เนาะสิเป็นเหล็กทั้งหมดเนาะที่เพิ่นได้ก่อสร้างเนาะเพิ่นสิเอาเหล็กทั้งหมดเลยกับ เตาตอหม้อก็สิเป็นปูนเนาะพี่น้องเดี๋ยว Baolaos สิไปถ่ายทาง พื้นให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้อง รายละเอียดกะ เดี๋ยวสิไปถ่ายป้ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องรายละเอียดเนาะ เดี๋ยว Baolaos สิไปแปะไว้ใต้คลิปเนาะพี่น้องว่ารายละเอียดเป็นจังไดเนาะเพิ่นได้ก่อสร้างปีเท่าใดหรือว่าจังไดเนาะรายละเอียด ก็สิเป็นครัวเหล็กอันนี้ก็สิเป็นทาง ทางที่ Baolaos ย่างมาเนาะทาง คือกลางครัวเนาะพี่น้อง รอบๆอันนี้อีกฝั่งหนึ่งเนาะฝั่งหนึ่งเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งฝั่งนี้อีก อ่า เซลฟี่พี่น้อง <laughs> พามาเบิ่งครัวเรือสะพานเนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่เมืองส้นเนาะบ้านเชียงโฮมพี่น้อง เมืองส้นนบุรีนะบ้านไกลๆกับบ้าน Baolaos นี่แหละอยากให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ แถวไอ้สะพานหรือว่าครัวแถวชนบทเนาะพี่น้องของลาวก็สิเป็นประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็สิ เป็นเหล็กจังซี่แหละเนาะ บอนที่ ตัวเมืองเพิ่นก็อาจสิเป็นปูนหมดแล้วเนาะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นเขตชนบทก็สิเป็นประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจะไปถ่ายข้างล่างอันนี้ทาง Baolaos ย่างมาเมื่อกี้นี้เนาะ ความไปนี่ก็สิเป็นบ้าน อันนี้เชียงโฮมอันนี้สิเป็นบึงสร้างเนาะพี่น้องข้ามไปนี่สิเป็นบึงสร้างคันจำบ่ผิดเนาะพี่น้องคันผิดถึงอย่างไรก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิเป็นนี่ช่วงนี้ก็เพิ่นก็สิเฮ็ด ถือว่าใหญ่เนาะพี่น้องใหญ่เนี่ยจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวสิพาลงไป ถ่าย ทางพื้นเนาะพี่น้อง อันนี้สิให้เบิ่งทางเทิงก่อนเนาะ แต่ก่อนยังบ่ทันมีครัวพี่น้องเขาเจ้าสิ แต่ยังบ่ทันมีครัวเนาะเขาเจ้าสิเอารถข้ามทางนั้นพี่น้อง เอารถข้ามทางนั้นเนาะข้ามทางนั้นแล้วก็สิไปขึ้นความเซแล้วสิขึ้นพุ่นเนาะ แต่ก่อนนะแต่ยังบ่ทันเพิ่นยังบ่ทันก่อสร้างครัวนี้เนาะหรือว่าสะพานนี้ ก็สิเอารถไปทางนั้นเนาะพี่น้อง ข้ามเซก็ลำบากอยู่พอเฮ็ดครัวสำเร็จเสร็จสิ้นก็ไปมาสะดวกพี่น้องเอ้ย การเดินทาง สะดวกสบายก็เซก็กว้างเลยพี่น้อง เซก็กว้าง การสัญจรก็ อาจสิแบบ หลีกยากเนาะพี่น้องคันว่ารถใหญ่หรือว่ารถหยังนี่เพิ่นก็สิชะลอให้ ข้ามไปแล้วก็ข้ามมาแหละพี่น้องหลีกกันบ่ได้ถือว่า เวลาหลีกก็หลีกยากเนาะ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งทางพื้นเนาะพี่น้องทางพื้นครัวว่าเป็นจั่งใดเนาะ ลงได้บ่เนาะบัด ลงนี่แหละเนาะพี่น้อง เอ๊ะทางพื้นพี่น้อง เอ๊ะ ก็บ่ค่อยแจ้งปานใดเนาะพี่น้องก็ ประมาณนี้แหละ ก็สิเป็นเหล็กทั้งหมดแต่ว่าตอหม้อนี่สิเป็นปูนเนาะพี่น้องเพิ่นก่อสร้างเนาะ อันนี้ก็เป็น ทางพื้นครัวเนาะพี่น้องหรือว่าข้างล่างแหละ ครัวหรือว่าสะพานอะไร <laughs> โอเคพี่น้องสิประมาณนี้แหละเดี๋ยวสิ ให้เบิ่งภาพรวมเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะสุดท้ายท้ายสุดสิให้เบิ่งภาพรวมซะก่อนเนาะ ภาพรวม ยามหน้าแล้งหน้าแซงเพิ่นก็สิเอาน้ำจากนี่แหละเนาะพี่น้องขึ้น คือซั่นแหละก็สิหลีกกันจั่งซั้นแหละพี่น้อง บางเทื่อก็รถน้อยก็ บางเทื่อก็มาเลยบางเทื่อก็รอก่อนเนาะพี่น้อง บรรยากาศเย็นดีพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งเนาะพี่น้องก็มีสวนเขาเจ้าแหละเขาเจ้าปลูกผักปลูกหญ้าเนาะพี่น้อง โอ้ บรรยากาศเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้อง อากาศครึมๆทุกคนสิตก สุดยอดพี่น้อง ขัวแถบชนบทของลาวเนาะก็สิเป็นประมาณนี้แหละนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ทางยางก็สิมาสุดนี่แหละพี่น้องทางยางเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้า Baolaos สิว่าทางยางเนาะพี่น้องก็สิมาจบอยู่นี่คือกันเดี๋ยวสิรีวิวทางยางให้เบิ่งเนาะ เพิ่นฮักก็ก่อสร้างแถวเขตเมืองชนเนาะพี่น้องทางยางก็ได้เดี๋ยวสิคลิปหน้าเดี๋ยวสิเอาลงแล้วก็สิรีวิวเส้นทาง ตั้งแต่เพิ่นเริ่มก่อสร้างเนาะเขตเมืองชนก็คือตั้งแต่บ้านนาน้องพำนั่นแหละพี่น้องก็มาฮอดขัวนี่แหละ ฮอดเชียงโฮมเนาะ บรรยากาศรอบๆ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ Baolaos ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เด้อพี่น้อง สำบายดี